ป๊าด งานอลังการมาก
โอ้คนเยอะมาก
เออ
กูไม่เคยมาเลย
โอ้อลังการมากอลังการกว่าเมื่อวานอีกเวทีเนี้ย
ขายกระทงกระแทงข้างล่าง เครื่องเล่นก็มีเพียบ โอ้ ข้างใน โอ้ข้างในนี่มอไซค์เพียบเลย ดีถ้ารถไม่ติดรถคงติดประมาณช่วงสองทุ่มสามทุ่มอะเนาะ
โอ้ติดมากใช่ ตอนติดมาก เราไปหาติดต่อหา หมอลำลูกทุ่ง ไม่รู้คณะไหนคณะดังเต๋อเมื่อวานกูว่าดังมากคนเยอะวันนี้ไม่เยอะมากอ่ะ อลังการมากอ่ะ
เออ
แสงสีเสียง
ขายกระทงกระทง
อือหือ
เพียบ ไกลขนาดไหนก็จอดกันบ้านฉันเดินไปยังไงวะเนี่ย ลง
คนหมักมวนเนาะ
โอ้แล้วกูว่าถ้าทุ่มสองทุ่มนะนั่งรถคงแบบ
โอ้ยไม่ต้องเสือกมอไซค์ขี้เกียจอยากไม่อยากเข้ามาเลย
แออัดรถติดอ่ะนู่น ก็ขายกระทงขายปลา ปล่อยปลา
<laughs>
ที่หัวใจ เฮ้ย นี่ขนาดกินกันเร็วๆเนาะ แต่แพ้ไม่เยอะหรอก
ทีหลังจำไว้ไม่ประสบการณ์ถ้ามากินปิดกระทะ
เออ ใช่
ปิดกระทะเลย
เป็นอะไรก็เป็น
หมูมันนุ่ม
อย่างร้านบุฟเฟ่ต์กูก็ไม่ได้ค่อยกินย่างๆอย่างนี้หรอกมันก็จะ ไอ เขาเรียกว่าอะไรไอ เป็นมะรุมไม่ได้เลยนะกับสมุนไพรอะไรสักอย่าง
อ๋อ
มะรุมนี่คำเดียวรู้เลย
ทันดิ
แม่บอกว่าไม่ใส่โอ้เสียงกูจะหายกล่องเสียงจะแห้งไปเลย อ๋อ เสียงมันเป็ดเลยอ่ะ แม่บอก บ่มี่บ่มี่ดอกอะไร เราก็ไม่เห็นตัวมะรุมแต่มันจะเป็นผักอย่างอื่นไงมันก็สดจะสองคำเสียงหายใช่เลยไม่มีไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้ คนอื่นก็บอกเป็นยาไงมะรุมอ่ะแต่กูแสดงว่ากูแพ้
งาน เขาสกัดเป็นยาเลย
ใช่แสดงว่าเลือดกูเนี่ยมันเป็นเลือดที่มันแพ้แบบว่าแพ้อะไรสักอย่าง
แต่บอกรอแดดได้ทุกอย่าง